สวัสดีครับทุกๆคน Hello everyone นะครับ วันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck คนดีคนเดิมนะครับ ในรายวิชาภาษาอังกฤษในช่องครูดักสอนอิงนั่นเองครับ วันนี้ครูดักนำสาระความรู้มาฝากนะครับ ในเรื่องของ Phonics นั่นเองนะครับ Phonics วันนี้นะครับ เดินทางมาถึงสระตัว e นะครับ เสียงสั้นนะครับ ตัว e นะครับ เสียงสั้นมีทั้งเสียงยาวและเสียงสั้น แต่วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของเสียงสั้นกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใครยังดูไม่ทันนะครับ ในเรื่องของตัว อ่า short a นะครับ ออกเสียงแอนั่นเองครับ เราจะมาลองสะกดนะครับ สระตัว e นะครับ เรียนรู้กันนะครับ สระตัว e หรือว่า short e sound นะครับ เป็นเสียงสั้นนะครับอ่าเสียงสั้นออกเสียงเอกนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับคำต่างๆที่ครูคุณคุณครู Teacher Duck นะครับนำมาฝากในวันนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงกันดีกว่านะครับ ว่าทบทวนเสียงตัวอักษรนะครับ เรามาทบทวนเสียงตัวอักษรกันดีกว่าสีดำนะครับจะเป็นสีดำนะครับจะเป็นพยัญชนะต้นนะครับ หรือว่าพยัญชนะต้นนั่นแหละนะครับทีนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัว B เลยนะครับ ตัว B ออกเสียง B B B is for ball B B ball H is for hat hat เสียงเหมือนถอนหายใจนะครับ นะครับ hat J is for juice T T J juice L is for lion L L L lion N is for no N N no P is for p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 ig อ่าทีนี้นะครับผ่านไปแล้วสำหรับสีดำนะครับพยัญชนะต้น ทีนี้เรามาดูตัว e กันดีกว่านะครับ ตัว e เห็นตัว e ที่ไหนในบทเรียนนี้นะครับ ให้ออกเสียง a ทั้งหมดเลยครับ e ออกเสียง a a อ่าลองออกเสียงตาม teacher สิ e a a นะครับอ่าลำดับต่อไปนะครับเป็นตัวอ่าเป็นพยัญชนะอ่าพยัญชนะท้ายนะครับ หรือว่าพยัญชนะตัวสะกดนะครับเราจะมาเริ่มออกเสียงนะครับ D is for dog D D duck G is for Gorilla G G gorilla N is for no N N no นะครับ ถ้าเสียงท้ายเราจะค่อนข้างที่จะทำให้เสียงมันสั้นๆนะครับ หน่วยเสียงมันเล็กๆเนาะ ตัว T ออกเสียง t t t นะครับ T is for train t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 rain นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวนเสียงตัวอักษรนั่นเองนะครับเรามาต่อด้วยนะครับ การออกเสียงคำต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ Short e sound นั่นเองครับ วันนี้คุณครู Teacher Duck นำ Short e sound แล้วก็คำถามท้ายคลิปมาฝากนักเรียนด้วยนะครับสำหรับ Short e sound มีทั้งหมด สิบ คำนะครับ ที่ Teacher Duck มาฝากนำมาฝากในวันนี้นะครับ ทีนี้นะครับเทคนิคการออกเสียงโฟนิกนะครับอ่าอย่างถูกวิธีนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับในการที่จะให้หน่วยเสียงนะครับ มันเล็กที่สุดนะ ให้หน่วยเสียงท้ายนะครับ เล็กที่สุดนะ อย่างเช่นคำว่า hen hen นะครับ h a n hen นะครับ เราต้อง h a n hen นะครับ เราต้องออกเสียงท้ายให้มันค่อนข้างที่จะเป็นเสียงเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเราออกเสียง h a n hen นะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็ยากที่จะออกเสียงนะครับ ยากที่จะออกเสียงเพราะว่าเสียงมันเหมือนมันเต็มเสียงไปแล้วนะครับ เราต้องออกเสียงให้หน่วยเสียงท้ายมันเล็กให้มากที่สุดนะครับ อย่างเช่น นักเรียนลองออกเสียงคำว่า n n นะครับ a n นะครับ คุณครูจะขึ้นตรงนี้ a n a n นะครับเดี๋ยวลองลองพูดเร็วๆนะครับ n n ก็จะเป็น n ใช่ไหมครับ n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  นะครับ ก็จะเป็น n เสียง n นั่นเอง เวลาเด็กบางคนก็จะชอบสะกดแบบนี้เลยครับ <laughs> n เห็นเพราะว่าเขาผสมไปแล้วนะครับ a กับ n ผสมกันไปแล้ว a กับ n นะครับ ผสมกันแล้วเขาไปคิดในสมองจำเป็นภาพในสมองแล้วเขาเอาไปบวกกันนะครับ ก็ h n hen วิธีนี้ก็ง่ายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวิธีนี้ก็สามารถยืดหยุ่นได้ไปใช้ได้หลายๆคำได้เลยนะครับสำหรับ h a n hen นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะมาคำต่อไปนะครับคำว่า bed bed นะครับ เราก็ต้องสะกด b a d bed b a d bed นะครับอ่า bed แปลว่าเตียงนอนนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นคำว่า jet Jet J A T jet J A T jet นะครับ J A T jet ก็คือเครื่องบินเจ็ตนั่นเองนะครับ นักเรียนลองสะกดตาม teacher ดู อีกวิธีหนึ่งครับ เอา a เสียง a กับเสียง t eight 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 ก็จะเป็น eight เห็นไหมง่ายไหมครับ eight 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 ก็จะได้เป็นเสียง eight เราก็เอามาบวกกันจำ eight ไว้ในหัวเป็นภาพนะครับอ่าเป็น j eight เจ็ด j eight เจ็ดง่ายใช่ไหมล่ะนะครับคำต่อไปนะครับคำต่อไปคำว่าเหล็ก เหล็กอยากง่ายใช่ไหมเอา e กับ g ไป รวมเสียงกันก่อน egg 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 เป็น egg อ่า egg egg เป็นเหล็กสำหรับคนที่เริ่มเรียนตั้งแต่ศูนย์มาเรียนกับ teacher นะครับรับรองได้ผลแน่นอนนะครับจาก l นะครับที่เป็นเสียง อ่า l นะครับที่เป็นเสียงพยัญชนะต้นเราต้องออกเสียงให้ชัดเจนส่วนเป็นเสียงท้ายอย่างเช่น อ่า bell นะครับเราก็เสียงออก n n นะครับอ่าเสียง l นะเราก็เสียงออก n n นะครับแต่ถ้าจะเป็นเสียงพยัญชนะต้นเราต้องออกเสียง l ให้ชัดเจนไปเลยนะครับ อ่าเด็กๆจะได้มั่นใจเนาะ ก็ l เอกเหล็กก็ได้หรือว่า l เอก เหล็ก l เอก เหล็กอ่าแล้วแต่นักเรียนจะชอบวิธีการออกเสียงแบบไหนนะครับต่อไปนะครับ คำว่า net สะกดนะครับ n e t net n e t net สำหรับคนที่ชอบวิธีลัดก็นำไปใช้ได้เลยนะครับเอา a กับ t เป็น et ไปใช้ได้เลยนะครับเป็น n et net นะครับ ต่อไปคำว่า pen pen เสียงท้ายคำว่า เสียงท้ายของตัว n จะออกเสียงอึนอึนนะครับออกเสียงอึนอึนเราต้องไม่ออกเสียงเต็มนะเดี๋ยวจะ รวบคำยากนะครับเราต้องออกเสียงหน่วยเสียงให้เล็กที่สุด นะครับผม เรามาต่อด้วยนะครับเสียง pen pen นะครับเวลาสะกดนะครับ p e n pen p e n pen เด็กเด็กๆชอบวิธีไหนนะครับระหว่าง n n เอา a กับ n นะครับ a กับ n นะครับมาผสมกันก่อนก็ได้ก็เป็น a n n n ก็จะเป็น n นะครับก็จะเป็น p n pen นั่นเองนะครับ pen แปลว่าปากกานั่นเองครับ แล้วต่อไปนะครับเป็นคำว่า peck peck อ่า e g คุณครูเคยสอนไปแล้วเอาผสมเองได้เลยนะครับสำหรับครูจะสอนแค่ p a g peck p a g peck นะครับแปลว่าที่หนีบผ้านั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำว่า pet Pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงอ่าเด็กๆมีสัตว์เลี้ยงใช่ไหมล่ะในบ้านนะครับ ว่าจะเป็นอ่าสุนัขแมวนั่นเองนะครับ กระต่ายก็ได้นะครับเรามาสะกดคำว่า pet กันดีกว่า P A T pet P A T pet อ่าง่ายใช่ไหมล่ะนะครับคำว่า pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับคำว่า ten นะครับแปลว่าสิบนะครับ A N ten นะครับอ่า ten แปลว่าเลขสิบนั่นเองนะครับ ต่อไปคำว่า web web นะครับ เราต้องออกเสียงท้ายให้ชัดเจนนะครับ ถ้าออกเสียงท้ายไม่ชัดเจนคนฟังจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ฝรั่งจะงงนะครับ หรือว่าคนที่ฟังจะงงได้นะครับ เวลาสะกดนะครับ w a b web w a b web นะครับ b web นะครับ เหมือนเสียงผึ้งอ่ะ b web w a b web นะครับ แปลว่าใยแมงมุมหรือว่าเครือข่ายต่างๆนะครับเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับภาพแรกนะครับเป็นภาพของเมื่อกี้เลยนะครับเว็บสะกดว่ายังไงให้เวลาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะครับสะกดว่า b a b web นะครับ เก่งมากนะครับนักเรียนนะครับแปลว่าใยแมงมุมคำต่อไปว่าเป็นรูปของเตียงนอนสะกดว่าไงเอ่ยทบทวนคำจำนะครับอ่ามีตัวอะไรบ้าง B E D อ่า bed นะครับ bed B A D bed B A D bed แปลว่าเตียงนอนเก่งมากครับนักเรียนนะครับคำต่อไปเลยนะครับเป็นรูปแม่ไก่นะครับคำรูปแม่ไก่ แม่ไก่คืออะไรเอ่ย five four three two one คำว่า hen นั่นเอง a n hen a n hen นะครับแปลว่าแม่ไก่นั่นเองครับคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย เป็นรูปของปากกา five four Three two one หมดเวลาครับคำว่า pen นะครับ สะกดสิ P A N pen P A N pen แปลว่าปากกานั่นเองนะครับ ต่อไปคำสุดท้ายคำว่า five four three two one คำว่า pick สะกดว่า P A K pick เก่งมากนะครับสำหรับห้าคำใครได้เต็ม รับไปเลยห้าคะแนนนะครับ เก่งมากนะครับอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการอ่านออกเสียงแบบ phonics Short e sound หรือว่าสระตัว e เสียงสั้นนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็ได้นำสาระความรู้มาฝากนักเรียน นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน เนื้อหาสาระที่ครูสอนในวันนี้นะครับ ตัว e ทั้งหมด สิบ คำแล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้นักเรียนทดสอบด้วยนะครับว่านักเรียนจำได้หรือไม่และสะกดได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยหรือว่ายังไม่มั่นใจนะครับ สามารถกลับไปดูวิดีโอของครูซ้ำๆได้เลยนะครับ Teacher Duck ยินดีที่จะให้ความรู้นักเรียนและเสิร์ฟความรู้ให้กับนักเรียนถึงบ้านเลยนะครับสำหรับวิธีการเรียนการสอนแบบโฟนิก ง่ายมากๆนะครับ ใครที่เริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถเรียนได้เลยนะครับเรียนคุณครูการันตีว่าคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษสามารถชอบภาษาอังกฤษได้แน่นอน เพราะว่าเราเรียนรู้นะครับแบบ basic basic แบบง่ายๆถ้านักเรียนคนไหนสนใจนะครับ และคุณครูอีกไม่นานครูก็จะคลอดนะครับ แบบฝึกหัดแบบการเรียนการสอนแบบโฟนิกให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับ คุณครูจะสอนในเรื่องอะไรรอติดตามกันเลยนะครับ ก่อนอื่นคุณครูขอฝากช่องครูดักสอนอิงนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดทุกการติดเคลื่อนไหวหรือว่าเราต้องกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ Subscribe คุณครู Teacher Duck ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Teacher Duck ขอกล่าวคำว่า goodbye นะครับ บ๊ายบายครับ